ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกช่องจริงใจ Channel นะครับ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาดูวิดีโอรีวิวของผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปหาเงินฟรีออนไลน์ ไม่ต้องเสียค่าสมัครสักบาท เป็นแอปแบบสอบถามครับแอปนี้ชื่อแอป Toluna นะครับ Toluna วิธีการสมัครก็คือเข้าไปใน Google Play Store เลย เข้าไปใน Play Store เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า Toluna แบบนี้นะครับ ผมพิมพ์ให้ดู Toluna นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วก็กดเลย คลิกเลย อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมเปิดแอปไว้แล้ว นี่ครับ หน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ผมกลับเข้าไปครับเนี่ยครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ รูปร่างอย่างเงี้ย แบบสอบถามจะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันเขาเรียกว่าไซส์แล้วกัน ไซส์เล็กก็คือสูงสุด 200 คะแนน ไซส์กลาง 1,400 แต่มันก็ไม่แน่นอนนะครับ อันนี้เขาทำมาเผื่อ แต่ไซส์ใหญ่นี่มันจะมีถึง 6,000 เลย เพราะผมทำไปเมื่อวานนี่สองรอบ คือรอบแรกได้ 2,000 คะแนน รอบที่ 2 ได้ 6,000 คะแนน จากที่ผมมี 10,000 กว่าก็เลยขึ้นเป็น 20,000 กว่าเลย เป็นคะแนนเลย เป็นคะแนนที่ถอนได้เลย 21,430 คะแนน เมื่อวานผมได้ทำไปนะครับ ผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ผมทำไป ผมเซฟไว้เป็นภาพไว้ครับ นี่ชุดแรกนะครับที่ผมทำไป ยินดีด้วยเนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือทำสำเร็จ ชุดที่2นี่ผมเซฟเป็นภาพไว้ ชุดที่2ก็ยินดีด้วย ชุดนี้ชุด 6,000 ชุดแรกชุด 2,000 นะครับวิธีการสมัครก็ไม่ยากครับ ก็โหลดแอปมาติดตั้งแล้วก็สมัครผ่าน Gmail เรา หรือเข้าผ่าน Facebook น่าจะมีเข้าผ่าน Facebook ด้วยครับ มันก็มีอยู่ 2 วิธีนี่แหละครับนะครับ แต้มเดิมนี่ผมมีเท่านี้นะครับ รวมกับแต้มที่ผมทำเมื่อวาน 8,000 แต้ม มันก็เลยมาเป็นแต้มนี้ ก็คือที่ผมเปิดแอปให้ดู อันนี้เป็นภาพนะครับ เป็นแต้ม 21,430 คะแนนนะครับ และวันนี้ผมจะมาถอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเพื่อไม่เสียเวลาตรงนี้ครับ เข้ามาในตัวแอปแล้วครับผม เข้ามาในตัวแอป การจะถอนก็ให้เรากดที่รูปตรงนี้ รูปถ้วยรางวัลเนี่ย รูปถ้วยรางวัล มันมีอยู่เครื่องหมายถูกใช่ไหม เครื่องหมายถูกจะเป็นหน้าแรก รูปถ้วยรางวัลเนี่ย กดเข้ามา มันก็จะมีหลายแบบ เติมเงินมือถือก็ได้ To Move 1,600 คะแนน อย่างเงี้ย ทุกท่านก็มาอ่านดูนะครับ พอสมัครแล้ว มี DTAC ด้วยมีเยอะอยู่ครับ One2Call แต่ผมไม่เติม เพราะว่าของ True Money ผมนี่น่าจะเป็น ระบบรายเดือน ครับ ผมก็ถอนเข้า PayPal อย่างเดียวครับ ตรงนี้ ครับ PayPal ตรงนี้ คะแนนใช้เท่านี้ได้200 บาท ตรงนี้ 200 บาท นะครับ 16,320 คะแนนเป็น 200 บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าผมกดถอนเข้าไปมันจะมีข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผมขอตัดไปแป๊บหนึ่ง ปิดข้อมูลไว้ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปิดข้อมูลส่วนบุคคล คือผมจะคลิกเข้าตรงเนี้ย โอเคครับ พอคลิกครั้งแรกมันจะขึ้นมาตรงนี้ก่อน มันจะเด้งมาตรงนี้ก่อน บอกว่าแลกได้เท่านี้ ได้แค่1เพราะว่าแต้มมันไม่ถึงคูณ2 16320คูณ2มันก็ไม่ใช่ 20,000 มันก็เยอะกว่านั้น มันก็ได้แค่1แล้วก็กดที่รับเลย กดรับก็คือกดแลกนั่นแหละครับ มันจะให้ไปกรอกรหัสผ่านอีก แต่ผมจะจำได้ไหม ลองดูก่อนครับ ถ้าผมกดรับแล้วมันจะเข้าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ผมขออนุญาตตัดไปแป๊บหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับ พอเข้ามาข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว เขาจะให้เรากรอกรหัสผ่านตรงนี้นะครับ รหัสผ่านกรอกตรงนี้ กรอกรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกรอกรหัสผ่านสักครู่นะครับ ผมอาจจะกรอกนานหน่อย ผมอาจจะลืมแล้วไม่ได้ถอนนานแล้ว เวลาประมาณอาทิตย์กว่า นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกรหัสผ่านก่อน แล้วมันจะขึ้นมาว่ายังไงนะครับ เอาครับ กลับมาครับ พอผมกรอกรหัสผ่านแล้วผมกดคำว่าแลกนะครับ อยู่ใต้สุดเลยคำว่าแลก กดคำว่าแลก พอดีผมโชคดีผมจำรหัสผ่านได้ครับ ผมเล่นหลายแอป มันบางทีแอปหนึ่งมันก็ให้ใส่รหัสผ่านที่ยุ่งยากหน่อย แอปนี้มันก็ให้ใส่ ตัวอักขระอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็กรอก ผมก็จำได้อยู่ ก็ ถ้ามันแลกได้มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณ คุณได้แลกคะแนนลำดับ1รางวัล คุณจะได้รับอีเมลพร้อมข้อมูลทั้งหมดในไม่ช้า ก็ รอประมาณนานอยู่ครับ ประมาณ 6-7 วันครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมารีวิวให้ดูอีกว่าเงินจะเข้าจริงไหม เดี๋ยวผมจะไปเข้าไป PayPal ครับ จะให้ดูว่าตอนรอบแรกเงินมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปใน PayPal เอาละครับ ผมตัดเข้ามาใน PayPal แล้วเข้าสู่ระบบ ผ่าน Google Chrome นะครับ มันจะได้บันทึกภาพได้ นี่ครับ คุณได้รับชำระจาก Toluna ก็ตรงนี้นะครับ ครั้งแรก อันนี้ครั้งแรกของผมตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตอนวันที่ 10 เมษาโอ้โห 10 เมษามันก็เกือบเดือนเลยนี่ ครั้งที่2 ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ซีเรียสอะไร แค่ตอบแบบสอบถาม ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเหนื่อยเราก็พัก โทรศัพท์ไว้ก่อนได้ ไปทำอย่างอื่น แล้วก็มาเปิดใหม่ แต่อย่ากดปิดแอปแค่นั้นเองครับ เอาพักไว้ พัก 5 นาทีอะไรเงี้ยเราก็ว่าไป บางทีแบบสอบถามมันยาว แต่ว่าคะแนนมันก็คุ้มนะครับผมว่า มันก็ไม่ได้มานั่งเล่นทั้งวันครับ ครับนี่ครับหลักฐานถอนเงินผมก็ให้ดูว่ามันเข้าจริงนะครับ แอป Toluna ได้จริง แล้วมันเป็นแอปที่ง่ายด้วยครับ ผมว่ามันง่าย มันไม่พร่ำเพรื่อว่าตอบไปครึ่งทางแล้วอะไรเงี้ย แล้วเด้งออกมาบอกไม่ผ่านอะไรเงี้ย ถ้ามันจะเด้งออกมา มันเข้าไปไม่ลึกครับ เราก็ตอบข้อมูลส่วนตัวของเรานิดๆหน่อยๆ แล้วมันก็เด้งออกมาว่าเราไม่มีคุณสมบัติอะไรเงี้ย ก็ไม่ซีเรียสครับ ไม่ซีเรียสทำไปเรื่อยๆ นี่ครับ ครั้งแรกของผม ครั้งที่2เมื่อกี้นี้ที่สั่งแลกไป เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครับ แค่นี้แหละครับสำหรับแอป Toluna ใครยังไม่สมัครก็สมัครได้นะครับ ใครที่สนใจจะทำแบบนี้จะทำแบบสอบถามแอปไหนที่ได้เงินจริงที่ผมถอนแล้วผมจะมารีวิวให้ครับ แอปผมก็เล่นหลายแอปอยู่ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีแอปแบบสอบถามเหมือนกันนี่แหละที่จะมารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ จริงใจ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ